สามก๊ก ปรัชญาธุรกิจช่อง FK Talk ตอนกลยุทธ์ ชี้ต้นหม่อน ด่าต้นไหว กลยุทธ์ ชี้ต้นหม่อน ด่าต้นไหว หรือจวือซ่างม่าไหว เป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึง เมื่อฝ่ายที่มีความเข้มแข็งมากกว่า หรือแคว้นที่มีกองกำลังทหารภายใต้สังกัดมากมายข่มเหงรังแกแคว้นเล็ก หรือผู้ที่มีกำลังทหารน้อยกว่า ควรที่จะใช้วิธีการตักเตือนให้เกิดความเกรงกลัวและยำเกรง แม้นหากแสดงความเข้มแข็งให้ได้ประจักษ์ ก็จักได้รับการสนับสนุนจากผู้ที่อ่อนแอกว่า ทหารกล้าใช้ความรุนแรงก็จักได้รับการยอมรับนับถือจากผู้ที่อ่อนแอกว่า คัมภีร์อี้จิ้งกล่าวว่า แกร่งจึงต้อนรับ เสี่ยงจึงยอมสยบ นี่คือหนทางปกครองแผ่นดิน ราษฎรจึงขึ้นต่อ ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์ ชี้ต้นหม่อนด่าต้นไหวไปใช้ได้แก่ สุมาอี้ที่บุกเข้าควบคุมตัวของครอบครัวโจซอง ภายหลังจากที่ริดรอนอำนาจของสุมาอี้ เพียงเพื่อหวังในตำแหน่งอุปราช ท่านผู้ฟังคิดเห็นว่ากลยุทธ์ ชี้ต้นหม่อนด่าต้นไหว สามารถปรับใช้กับธุรกิจท่านได้อย่างไร สามารถแสดงข้อคิดเห็นผ่านทางคอมเมนต์ เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้ฟังทุกท่านได้นะคะ ขอบคุณแหล่งข้อมูลอ้างอิงจากวิกิพีเดีย สนับสนุนโดย ฟาร์มเกษตร จำหน่ายปุ๋ยตรา FK www ฟาร์มเกษตร .org